สวัสดีครับเราเข้ามาดู COSEL ตัวนี้นะครับผมก็ ตัวนี้ 12 โวลต์นะครับผม 125 แอมป์นะครับผม ตอนนี้เครื่องก็ทำงานแล้ว มีปัญหาคือช็อตนะครับผม น่าจะเล่นหนัก นี่ปัญหาของเราคือ โวลต์มันวิ่งนะครับผมคือมันไม่นิ่งกันเอง สำหรับเพื่อนช่างบางคนก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้เราจะมา บอกเทคนิคกันนะครับผมหรือไม่รู้ว่า คนไหนเจอมั่งนะครับผม โวลต์จะวิ่งนะครับผม นี่ครับผมสังเกต ตรงนี้ครับผมมันจะมีลาย ที่ต่อสีนะครับผมแล้วก็ผ่านไอ้ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ วิ่งอยู่นะครับผมแล้วผมก็ทำการ จำนะครับผม เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับผมสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ว่าทำไมซ่อมแล้ว มันวิ่งนะครับผมก็จิ้มนี้ครับ ให้มันโดนให้มันชนกันเอง เป็นไงครับนิ่งไหมครับ นิ่งเลยใช่ไหมครับผมก็จิ้มนะครับผมจะลองปล่อยนะครับผม ก็ปล่อยนะครับผม มันก็วิ่งเหมือนเดิมครับผมเราต้อง พยายาม ถ้ายึดกับกล่องนะครับผมมันจะมีกล่องของมัน นะครับผมเราต้องยึดน็อตตัวนี้ด้วยนะผมไม่งั้นมันจะวิ่งนะครับผม มันจะวิ่งแล้วหาสาเหตุไม่เจอนะผมเราก็ต้องยึดน็อตตัวนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็ทำการ จี้ เห็นไหมครับนิ่งกริบนิ่งกริบโอเคครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหลังจาก มันก็มีอาการเยอะนะครับรุ่นนี้ถ้า เราต้องใช้ความ ชำนาญงานหน่อยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับมันไม่ติดกันมันจะมีแผ่นเนี่ย ก็จะมีผ่านมา สีตัวนี้แล้วก็ให้มันตัวนี้ครับแผ่นนี้ครับเนี่ยชิดชนกันเวลายึดน่ะพยายามตัวนี้สำคัญครับต้องยึด ด้วย ที่วนมันวิ่งนะ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับผม